สวัสดีค่ะ VOA ภาคภาษาไทยเสนอรายการสุดสัปดาห์กับ VOA นะคะ ออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงค่ะ ประจำวันเสาร์ที่ 28 ธันวาคม 2567 ตามเวลาประเทศไทยนะคะ ซึ่งวันนี้มีดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณร่วมด้วยคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาร่วมดำเนินรายการค่ะสำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ กองทัพอิสราเอลบุกค้นโรงพยาบาลกาซาและถล่มพรมแดนซีเรียกับเลบานอน สภาเกาหลีใต้มีมติถอดถอนรักษาการประธานาธิบดี เหลียวหลังแลหน้าทิศทางนโยบายผู้อพยพรัฐบาลทรัมป์ 2.0 จะเป็นอย่างไร แจ็คพอตล็อตโต้พันล้านดอลลาร์กลายเป็นความปกติใหม่ในอเมริกาแล้วจริงหรือวันนี้มีคำตอบนะคะ สควิดเกมสังคมจีนเดิมพันจริงและเจ็บจริงจะเป็นอย่างไรก่อนส่งท้ายวันนี้สวนสัตว์เวอร์จิเนียอวดโฉมฮิปโปแคระเกิดใหม่จะน่ารักเหมือนหมูเด้งหรือไม่รอติดตามได้ในสุดสัปดาห์กับ VOA ค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะยังคงต้องเริ่มต้นกันที่วิกฤตในตะวันออกกลางวันนี้มีความเคลื่อนไหวของทางอิสราเอลที่เดินหน้าโจมตีในหลายพิกัดนะคะคุณเยี่ยมยุทธ
ครับในวันศุกร์กองทัพอิสราเอลบุกค้นโรงพยาบาลคามาลอัดวานซึ่งเป็นหนึ่งใน3สถานพยาบาลที่เปิดให้บริการในกาซาทางตอนเหนือสร้างความเสียหายกับพื้นที่ส่วนใหญ่และทำให้คนไข้จำนวนมากต้องออกจากพื้นที่ครับ กระทรวงสาธารณสุขกาซาเผยเมื่อวันศุกร์ว่าได้ขาดการติดต่อกับเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลในเมืองเบอิตลาฮิยาทางตอนเหนือของกาซาทางด้านกองทัพอิสราเอลระบุครับว่าได้เดินหน้าปฏิบัติการทางทหารมุ่งเป้ากลุ่มฮามาสที่อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลแห่งนี้และกล่าวว่าโรงพยาบาลกลายเป็นฐานที่มั่นสำคัญสำหรับองค์กรก่อการร้ายและยังคงใช้เป็นที่หลบซ่อนสำหรับปฏิบัติการการก่อการร้าย นับตั้งแต่สงครามระหว่างอิสราเอลและฮามาสปะทุขึ้นเมื่อเดือนตุลาคมปี 2023 กองทัพอิสราเอลได้กล่าวหาฮามาสว่าใช้โรงพยาบาลเป็นฐานบัญชาการในการโจมตีกองทัพอิสราเอลซึ่งฮามาสออกมาปฏิเสธ ทางกองทัพอิสราเอลกล่าวโดยไม่ได้ลงรายละเอียดครับว่าพยายามจำกัดภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับผู้บริสุทธิ์และอำนวยความสะดวกในการอพยพพลเรือนคนไข้และเจ้าหน้าที่แพทย์อย่างปลอดภัยก่อนที่จะเดินหน้าปฏิบัติการทางทหาร ทางด้านฮอสซามอาบูซาฟิเยที่เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลคามาลอัดวานกล่าวในแถลงการณ์เมื่อวันจันทร์ครับว่าโรงพยาบาลเผชิญแรงกดดันจากกองทัพอิสราเอลมาหลายสัปดาห์และกล่าวว่าโลกต้องเข้าใจว่าโรงพยาบาลของเราตกเป็นเป้าโจมตีที่มีเป้าหมายจะสังหารและทำให้ผู้คนภายในโรงพยาบาลกลายเป็นผู้พลัดถิ่น และในวันพฤหัสบดีทางโรงพยาบาลก็เผยว่ามีเจ้าหน้าที่ 5 ราย รวมทั้งกุมารแพทย์ ถูกสังหารโดยการโจมตีทางอากาศของอิสราเอล แต่ว่าทางกองทัพอิสราเอลระบุว่าไม่ทราบเกี่ยวกับการโจมตีที่ว่านี้ และต้องตรวจสอบรายงานของผู้เสียชีวิตนี้เสียก่อน ทางองค์การอนามัยโลกเรียกสถานการณ์ในโรงพยาบาลกาซาว่าเป็นสิ่งที่น่าตกใจ และกล่าวว่าโรงพยาบาลสามารถดำเนินการได้ในระดับขั้นต่ำที่สุด โดยในวันศุกร์ฮามาสกล่าวหากองทัพอิสราเอลว่าบุกค้นโรงพยาบาลแห่งนี้อีกครั้ง และขับเจ้าหน้าที่แพทย์ คนไข้ และผู้พลัดถิ่นออกไปจากพื้นที่ รวมทั้งจับกุมและโดดเดี่ยวผู้อพยพในพื้นที่ดังกล่าว แต่ว่ายังไม่มีท่าทีใดๆจากอิสราเอลออกมาในประเด็นนี้ สงครามกาซารอบล่าสุดเกิดขึ้นหลังกลุ่มฮามาสโจมตีทางตอนใต้ของอิสราเอลเมื่อ 7 ตุลาคมปีที่แล้วฆ่าชีวิต 1,200 คน และจับกุม 250 คนเป็นตัวประกันตามข้อมูลของอิสราเอล ในขณะที่การโจมตีโต้กลับของอิสราเอลในกาซาก็ฆ่าชีวิตชาวปาเลสไตน์กว่า 45,500 คน และบาดเจ็บ 108,000 คน อ้างอิงข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขที่บริหารงานโดยกลุ่มฮามาสและประชากรกว่า 2.3 ล้านคนในดินแดนปาเลสไตน์ก็กลายเป็นผู้พลัดถิ่นครับ อีกด้านหนึ่งสำนักข่าว AFP รายงานว่ากองทัพอิสราเอลระบุว่าโจมตีทางอากาศเมื่อวันศุกร์มุ่งเป้าโครงสร้างพื้นฐานบริเวณพรมแดนซีเรียและเลบานอนใกล้กับหมู่บ้านจันทาซึ่งเป็นจุดที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าเป็นพื้นที่ลักลอบขนส่งอาวุธของกลุ่มเฮสบอลลาแต่ไม่ได้ระบุในรายละเอียดว่าการโจมตีนั้นเกิดขึ้นในฝั่งซีเรียหรือว่าเลบานอนกันแน่ ทั้งนี้เมืองจันทานั้นไม่ใช่จุดข้ามแดนอย่างเป็นทางการแต่ว่าเป็นพื้นที่ที่รู้จักในฐานะแหล่งข้ามแดนผิดกฎหมาย โดยการเคลื่อนไหวของอิสราเอลนั้นมีขึ้น1วันหลังกองทัพเลบานอนกล่าวหาว่าอิสราเอลละเมิดข้อตกลงหยุดยิงด้วยการโจมตีอธิปไตยของประเทศและทำลายเมืองและหมู่บ้านทางตอนใต้ของเลบานอน ทางด้านกองกำลังพิทักษ์สันติภาพขององค์การสหประชาชาติหรือว่ายูนิฟิลที่ประจำการอยู่ทางตอนใต้ของเลบานอนออกมาแสดงความกังวลเกี่ยวกับการทำลายล้างอย่างต่อเนื่องโดยกองทัพอิสราเอลทางตอนใต้ของเลบานอนครับ ทางกองทัพอิสราเอลระบุด้วยในวันศุกร์ว่าการโจมตีนั้นทำไปเพื่อป้องกันไม่ให้อาวุธตกอยู่ในมือของกลุ่มเฮสบอลลาที่ต่อสู้กันมากว่า1ปีจนกระทั่งมีการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงไปเมื่อเดือนก่อนและระบุว่าจะเดินหน้าจัดการกับภัยคุกคามต่ออิสราเอลที่สอดรับกับเงื่อนไขในข้อตกลงหยุดยิงที่ทำไว้ต่อไปครับคุณนิติการ
ค่ะขยับกลับมาที่เหตุการณ์เครื่องบินตกกันบ้างนะคะเพราะว่ามีความคืบหน้าจากฝั่งรัสเซียค่ะทางผู้อำนวยการสำนักงานการบินพลเรือนรัสเซียเปิดเผยในวันศุกร์นะคะว่าการโจมตีด้วยโดรนของยูเครนนั้นเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เครื่องบินสายการบินอาเซอร์ไบจานแอร์ไลน์พยายามลงจอดก่อนจะเปลี่ยนเส้นทางไปยังคาซัคสถานและตกใกล้กับเมืองอักเตาเมื่อวันพุธนะคะดมิทรี
ครับ
ยาดรอฟผู้อำนวยการสำนักการบินพลเรือนรัสเซียโรซาเวเซียระบุในวันศุกร์ว่ามีการโจมตีด้วยโดรนบริเวณเชชเนียในช่วงเวลาดังกล่าวแต่ไม่ได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับแถลงการณ์ของสมาชิกสภาอาเซอร์ไบจานและผู้เชี่ยวชาญด้านการบินหลายรายที่ชี้ว่าสาเหตุที่เครื่องบินตกมาจากระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียนะคะ เครื่องบินสายการบินอาเซอร์ไบจานแอร์ไลน์เที่ยวบิน J2 8243 พร้อมผู้โดยสาร 67 ชีวิตและลูกเรืออีก 5 คน ตกใกล้กับเมืองอักเตาใน คาซัคสถานนะคะ หลังจากเปลี่ยนเส้นทางออกจากรัสเซีย ซึ่งทางรัฐบาลมอสโกระบุว่าได้ใช้ระบบป้องกันภัยทางอากาศกับการโจมตีด้วยโดรนของยูเครนในช่วงหลายเดือนมานี้ จนทำให้มีผู้เสียชีวิต 38 ราย เครื่องบินลำดังกล่าวบินออกนอกเส้นทางจากเมืองบากูไปกรอสนีในเชชเนีย ตอนใต้รัสเซียไปตกตรงข้ามกับชายฝั่งทะเลแคสเปียน หลังถูกบังคับให้ลงจอดฉุกเฉินราว 3 กิโลเมตรจากเมืองอักเตาโดยหน่วยงานตรวจสอบการบินรัสเซียระบุผ่านเทเลแกรมว่ามีการแจ้งเตือนฉุกเฉินว่าเครื่องบินถูกนกบินชน ณ เวลานี้ทางการยังไม่สามารถให้คำอธิบายว่าทำไมเครื่องบินถึงบินข้ามทะเลไปตกไกลจากเส้นทางบินนะคะ ทางการอาเซอร์ไบจาน คาซัคสถานและรัสเซียยังคงไม่ปริปากเกี่ยวกับสาเหตุที่เป็นไปได้ที่เครื่องบินตก ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนค่ะ แต่สมาชิกสภาอาเซอร์ไบจาน คาซิน มูซาเบคอฟ กล่าวกับสื่อทูรานของอาเซอร์ไบจานเมื่อวันพฤหัสบดีว่าเครื่องบินลำดังกล่าวถูกยิงระหว่างอยู่บริเวณน่านฟ้าเหนือกรอสนีและเรียกร้องรัสเซียให้ออกแถลงการขอโทษอย่างเป็นทางการในเรื่องนี้ดมิทรี เปสคอฟ โฆษกรัฐบาลมอสโกปฏิเสธที่จะให้ความเห็นค่ะ โดยระบุว่าขึ้นอยู่กับทีมสืบสวนในการระบุสาเหตุของเครื่องบินตก ยาดรอฟกล่าวด้วยว่าเครื่องบินอยู่ระหว่างการเตรียมลงจอดในเมืองกรอสนีในจังหวะที่มีหมอกหนาจัด มีโดรนยูเครนมุ่งโจมตีเมืองนี้อยู่ ทำให้ทางการท้องถิ่นต้องปิดน่านฟ้าในช่วงเวลาดังกล่าว และบอกด้วยว่ากัปตันพยายามลงจอด2ครั้งในเมืองกรอสนีแต่ไม่ประสบความสำเร็จจนสนามบินแห่งอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงต้องเสนอให้ลงจอดแต่กัปตันตัดสินใจที่จะบินข้ามทะเลแคสเปียนไปลงจอดที่เมืองอักเตาและยังบอกในแถลงการณ์ด้วยนะคะว่าสถานการณ์ที่สนามบินเมืองกรอสนีเป็นไปอย่างยากลำบากและมีหลายเหตุการณ์ที่จำเป็นต้องเปิดการสืบสวนร่วมกัน ซึ่งตอนนี้ทีมสืบสวนอาเซอร์ไบจานอยู่ที่เมืองกรอสนีเพื่อเก็บข้อมูลในเรื่องนี้แล้วนะคะ ระหว่างที่การสืบสวนดำเนินไปค่ะผู้เชี่ยวชาญหลายรายนะคะบอกว่ามีรูบริเวณหางเครื่องบินหลายจุดที่อาจมาจากการยิงโดยระบบป้องกันภัยทางอากาศรัสเซียที่ใช้ในการรับมือการโจมตีด้วยโดรนของยูเครนในช่วงเวลานั้นโดยยูเครนเคยส่งโดรนโจมตีเมืองกรอสนีมาแล้วหลายครั้งในช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะด้านเว็บไซต์ติดตามการบิน Flight Radar 24 ระบุในโพสต์ออนไลน์ว่าเครื่องบินเผชิญกับการก่อกวนระบบ GPS อย่างรุนแรงขณะที่รัสเซียนั้นใช้อุปกรณ์ก่อกวนเหล่านี้เพื่อรับมือกับการโจมตีด้วยโดรนของยูเครน อีกด้านหนึ่งในวันศุกร์ค่ะสายการบินอาเซอร์ไบจานแอร์ไลน์ประกาศระงับให้บริการในหลายเมืองของรัสเซียตัดเส้นทางบินไปยังมิเนรัลเนโวดีโซชิโวโลแกรด อูฟาและซามารานะคะด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยแต่ยังเปิดเส้นทางบินไปกรุงมอสโกนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กและคาซานแม้ว่าจะเป็นพื้นที่ที่มีการโจมตีด้วยโดรนจากยูเครนหลายครั้งก็ตามค่ะคุณเยี่ยมยุทธ
ครับขยับไปที่ความเคลื่อนไหวในเกาหลีใต้นะครับหลายคนอาจจะสนใจเรื่องการเปิดตัวซีรีส์ Squid Game ภาค 2 นะครับแต่ว่านี้ยังไม่ใช่เรื่องนั้นนะครับเป็นความเคลื่อนไหว
ค่ะ
ทางการเมืองครับเมื่อเดือนธันวาคมนั้นกลายเป็นเดือนที่มีปมร้อนทางการเมืองในเกาหลีใต้หลายอย่างและวันศุกร์ที่ผ่านมารัฐสภาเกาหลีใต้ก็มีมติถอดถอนฮันดักซูที่เป็นนายกรัฐมนตรีที่นั่งรักษาการตำแหน่งประธานาธิบดีแทนผู้นำยุนซุกยอลที่เพิ่งถูกสภาถอดถอนไปครับ รอยเตอร์รายงานว่ามติถอดถอนในครั้งนี้นะครับที่มีขึ้นราว2สัปดาห์หลังจากถอดถอนประธานาธิบดียูนสืบเนื่องจากการประกาศกฎอัยการศึกเมื่อต้นเดือนธันวาคมนั้นได้นำพาสังคมประชาธิปไตยของเกาหลีใต้มาอยู่ในจุดที่ยังไม่เคยต้องเผชิญมาก่อน โดยมติสภานั้นทำให้ชเวซังม็อกที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนั่งรักษาการประธานาธิบดีแทน ขณะที่ฮันด็อกซูและยุนซุกยอลนั้นต้องรอศาลรัฐธรรมนูญพิพากษาว่าทั้งสองต้องลงจากตำแหน่งหรือไม่ ทางรักษาการประธานาธิบดีชเวก็ได้นัดประชุมกับสภาความมั่นคงแห่งชาติรวมถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงและผู้นำของกองทัพและให้คำมั่นว่าจะทำทุกอย่างเพื่อสร้างเสถียรภาพของประเทศ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับการถอดถอนฮันอย่างกระทันหันนั้นสะท้อนว่าชเวไม่มีหลักประกันใดๆเลยว่าจะไม่โดนถอดถอนไปด้วยหากไปปะทะหรือว่ามีปมขัดแย้งกับสภาที่ปัจจุบันนี้ฝ่ายค้านครองเสียงข้างมากอยู่ โดยก่อนหน้านี้ชเวก็เคยได้ร้องขอให้สภาถอนมติขับไล่ฮันนะครับโดยให้เหตุผลว่าจะมีผลกระทบที่รุนแรงต่อเศรษฐกิจแต่ท้ายที่สุดก็ไม่ประสบความสำเร็จ โดยรักษาการประธานาธิบดีชเวกล่าวในแถลงการว่ารัฐบาลต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อประกันว่าประชาชนจะไม่วิตกกังวลความมั่นคงของประเทศและชีวิตประจำวันของประชาชนจะไม่สั่นคลอนครับคุณนิติการ
ค่ะทางรัฐสภาลงมติถอดถอนฮันหลังจากเขาปฏิเสธที่จะไม่แต่งตั้งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ 3 คน
지금 무엇 보다 중요한 것은
ให้ขึ้นดำรงตำแหน่งที่กำลังว่างอยู่นะคะโดยให้เหตุผลว่าการกระทำเช่นนั้นถือว่าใช้อำนาจเกินบทบาทรักษาการค่ะโดยรักษาการผู้นำที่เพิ่งโดนถอดถอนไปก็ยอมรับมติของสภานะคะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงความโกลาหลและความไร้เสถียรภาพทางการเมืองและจะรอคอยคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญที่จะมีขึ้นนับจากนี้เสียงข้างมากที่มีมติถอดถอนอยู่ที่
국정에 있어서 한 치의 공백도 있어 서 는 안 된 다는 것입 니다.
192 เสียงไม่มีผู้คัดค้านเลยนะคะสืบเนื่องจากตัวแทนจากพรรครัฐบาล PPP ตัดสินใจไม่ร่วมสังฆกรรมโดยเดินไปล้อมรอบโพเดียมของประธานสภาและตะโกนว่าการลงมตินั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายและถือเป็นการกระทำเยี่ยงทรราชค่ะ ก่อนการโหวตของสภาค่าเงินวอนเกาหลีใต้ดิ่งลงมาอยู่ที่ 1,486 วอนต่อดอลลาร์นะคะถือว่าต่ำที่สุดในรอบมากกว่า 15 ปีแต่ว่าในเวลาต่อมาก็ปรับลงไปอีกนะคะที่ 1,477 วอนต่อ 1 ดอลลาร์ค่ะ ในประเด็นนี้ฮุนแจฮวานนักวิเคราะห์จากบริษัทการลงทุนและหลักทรัพย์ยูจินบอกกับรอยเตอร์ว่าในแง่ตลาดการเงินการขึ้นสู่ตำแหน่งของชเวนั้นเป็นข่าวร้ายเท่านั้นเพราะว่าสะท้อนว่าความขัดแย้งทางการเมืองในเกาหลีใต้ยังดำเนินต่อไปค่ะในวันศุกร์ศาลรัฐธรรมนูญเกาหลีใต้ขึ้นไต่สวนครั้งแรกเพื่อพิจารณาคำสั่งถอดถอนประธานาธิบดียุนซุกยอลจากรัฐสภาโดยต้องทำคำพิพากษาให้เสร็จภายใน 180 วันสำหรับนัดหมายครั้งต่อไปนะคะศาลรัฐธรรมนูญลงวันที่เอาไว้เป็นวันที่ 3 มกราคมปีหน้าค่ะคุณเยี่ยมยุทธ
ครับเหมือนรถไฟเหาะเหมือนกันนะครับการเมืองเกาหลีใต้
ค่ะเข้มข้นทีเดียว
ผ่านเหตุการณ์หลายเหตุการณ์มากครับแล้วหลังจากนั้นเราขยับมาที่สหรัฐที่เรารายงานข่าวกันอยู่นะครับจะมีการขึ้นสู่ตำแหน่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในวันที่ 20 มกราคมปีหน้านะครับและนโยบายผู้อพยพนั้นก็เป็นหนึ่งในแก่นแกนของการหาเสียงของว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์มาโดยตลอดนะครับและในวันที่อำนาจใกล้หวนสู่มือนั้นแนวทางการควบคุมชายแดนแบบเข้มข้นก็เริ่มก่อรูปก่อร่างครับคุณอิทธิการ
ค่ะ
ตัวอย่างที่ทรัมป์พูดเอาไว้ระหว่างการหาเสียงเกี่ยวกับแนวทางการกวดขันพื้นที่ชายแดนนะครับคือการกักขังผู้อพยพมากขึ้นรวมถึงส่งตัวผู้ที่ข้ามแดนมาโดยไม่มีเอกสารถูกต้องนั้นเพิ่มขึ้นด้วยครับ
We're going to end up with the largest deportation in American history. We have no choice.
สักครู่นี้เป็นการปราศัยของทรัมป์เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับที่พูดว่าจะขับคนออกจากประเทศขนาด
Choice because that's not sustainable by any country.
ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกันเพราะว่าไม่มีทางเลือกนะครับ โดยหนึ่งในแผนการที่ทรัมป์น่าจะทำนั้นมีตั้งแต่การขยายสถานกักกันคนเข้าเมืองและหวนกลับไปสู่แนวทางที่เรียกว่า Remain in Mexico นะครับที่ให้ผู้อพยพเข้าสหรัฐอยู่ที่ประเทศเม็กซิโกก่อนในช่วงที่รอกระบวนการตรวจคนเข้าเมืองครับ โทมัสโฮแมนที่เป็นคนที่ทรัมป์นั้นเสนอชื่อให้ทำหน้าที่ตำแหน่งผู้คุมชายแดนคนใหม่กล่าวว่านโยบายควบคุมชายแดนอย่างเข้มข้นนั้นมีขึ้นเพื่อรักษาความมั่นคงปลอดภัยของชาติและสาธารณะครับ
The heels of the biggest illegal immigration crisis we've ever seen in this nation.
โฮแมนกล่าวว่าในจุดที่เข้าใกล้กับวิกฤตผู้อพยพเข้าเมืองผิดกฎหมายครั้งใหญ่ที่สุดที่เราเคยเห็นในชาติจะต้องมีปฏิบัติการส่งคนกลับประเทศขนาดใหญ่ โดยในประเด็นนี้เดวิดเบียร์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญจากสถาบัน Cato Institute มองว่าการส่งคนกลับประเทศขนาดใหญ่จะยิ่งทำให้ความปลอดภัยในสังคมลดน้อยลงครับ
Immigrants are more likely than the average U.S. born person to report crimes to the police. But studies have
เบียร์กล่าวว่าผู้อพยพมีแนวโน้มที่จะแจ้งเหตุอาชญากรรมต่อตำรวจมากกว่าคนที่เกิดในสหรัฐโดยเฉลี่ยแต่ว่าการศึกษาแสดงให้เห็นแล้วหลายครั้งว่าเมื่อเพิ่มการบังคับใช้นโยบายตรวจคนเข้าเมืองแบบไม่เลือก
shown that when indiscriminate enforcement increases in an area, that reduces already high crime reporting or higher rate of crime reporting
หน้า ในพื้นที่นั้นๆทำให้ เกิดการลดอัตราแจ้งเหตุอาชญากรรมที่สูงอยู่แล้วหรือว่าสูงกว่าทั่วไปในหมู่ผู้อพยพครับ
among immigrants.
ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเดโมแครตหรือริพับลิกันนั้นหากผู้อพยพไม่มีประวัติอาชญากรรมก็มักจะได้รับการปล่อยตัวระหว่างการรอพิจารณาการให้เข้าเมืองแต่ว่าในรัฐบาลใหม่แนวทางนี้อาจเปลี่ยนแปลงไปเป็นการบังคับกักขังครับ
If I were a lawful permanent resident, a green card holder, I'd be sure to have my green card on my person now.
เดวิด เลโอโพที่เป็นทนายความด้านกฎหมายคนเข้าเมืองกล่าวกับ VOA ในประเด็นนี้ครับว่าถ้าผมเป็นผู้พำนักถาวรถูกต้องตามกฎหมายหรือว่าถือกรีนการ์ดเนี่ยจะต้องมั่นใจเลยว่ากรีนการ์ดจะต้องอยู่กับตัวครับ ทางทีมงานของทรัมป์เคยโต้แย้งว่ามาตรการเข้มงวดข้างต้นนั้นจะเป็นเครื่องป้องปรามไม่ให้อาชญากรข้ามแดนเข้ามาแต่ว่าเบียร์จาก Cato Institute นั้นพบว่าผลกลับไม่เป็นตามนั้นในสมัยรัฐบาลทรัมป์วาระที่1ครับ
Mass deportation is going to deprioritize serious offenders. When the Trump administration came in last time,
เบียร์กล่าวว่าการ ส่งคนกลับประเทศ ขนาดใหญ่จะไปลดทอนการให้ความสำคัญกับผู้
they rescinded all the requirements to focus on
ละเมิดกฎหมายร้ายแรง เมื่อรัฐบาลทรัมป์ขึ้นสู่อำนาจครั้งที่แล้วพวกเขา
serious offenders,
ยกเลิกเกณฑ์ทั้งหมดที่มุ่งเป้าไปจัดการผู้ละเมิดกฎหมายร้ายแรง
felons first, and
และผู้ต้องคดีอาญาเป็นอันดับ
the result, not surprisingly, is double the number of arrests of non-criminals.
แรก และ ผลที่ได้รับก็คือหน่วยงานตรวจคนเข้าเมืองนั้นเพิ่มยอดการจับกุมของผู้ไม่ใช่อาชญากรเป็น2เท่า และผู้เชี่ยวชาญจาก Cato Institute กล่าวครับในช่วงเวลาเดียวกันจำนวนอาชญากรที่ข้ามแดนเข้ามาสหรัฐก็เพิ่มขึ้นถึงจำนวน3เท่าเช่นกัน ทั้งนี้ครับทรัมป์กล่าวว่าจะเดินหน้าออกมาตรการตรวจคนเข้าเมืองตั้งแต่วันแรกที่เข้ารับตำแหน่งในวันที่ 20 มกราคมปี 2025 ก็เป็นเหตุการณ์ที่ใกล้เข้ามาทุกทีครับแล้วก็น่าจับตามองอย่างยิ่งครับคุณนิติการ
ค่ะเป็นประเด็นที่ต้องนับถอยหลังดูกันเลยนะคะสำหรับประเด็นเรื่องผู้อพยพในสหรัฐอเมริกานะคะคุณกำลังรับฟังสุดสัปดาห์กับ VOA ค่ะเข้าไปติดตามเราทางเว็บไซต์ voathai.com นะคะ Facebook Instagram X และ YouTube และเรามี Spotify ให้ได้ติดตามกันด้วยค่ะ มาเช็คสภาพตลาดหุ้นกันบ้างนะคะ วันนี้แดงทั้งกระดานเลยคุณเยี่ยมยุทธดาวโจนส์ลบ
ครับ
333 จุดค่ะ ที่ 42,992 จุด S&P ลบ 66 จุดที่ 5,970 จุด NASDAQ ลบ 298 จุดที่ 19,722 จุด ราคาทองคำลบ 0.69% ที่ 2,636 ดอลลาร์กับอีก 20 เซนต์ต่อออนซ์นะคะ ค่าเงินบาทวันนี้ 1 ดอลลาร์แลกได้ 34 บาทกับอีก 6 สตางค์ค่ะ จากเรื่องเศรษฐกิจที่ดูเครียดแล้วก็การเมืองรอบโลกที่เราก็พากันให้ไปอัปเดตกันแล้วนะคะมาที่เรื่องเบาๆกันดีกว่าแต่ว่าเงินรางวัลนี่ไม่เบาเลยนะคุณเยี่ยมยุทธเพราะว่าตอนนี้นะคะคนในอเมริกาเนี่ยก็จับตารอดูนะคะว่าแจ็คพอตลอตโต้
ครับ อืม
1,000 ล้านดอลลาร์ในค่ำคืนวันศุกร์ตามเวลาสหรัฐตอนนี้เนี่ยจะ
ครับ
มีใครเป็นเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นในค่ำคืนนี้หรือไม่นะคะโดยรางวัลในค่ำคืนวันศุกร์ตามเวลาสหรัฐตอนนี้ไปที่ระดับ 1,220 ล้านดอลลาร์แล้วนะคะผู้เสี่ยงโชคหน้าเก่าหน้าใหม่ก็ออกมาร่วมลุ้นโชคกันไปด้วยกัน
อือฮึ
แต่ว่าการถูกรางวัลหลักพันล้านดอลลาร์นี้กำลังกลายเป็น new normal หรือว่าความปกติใหม่หรือเปล่า AP ก็เลยรวบรวมเรื่องราวที่เกี่ยวกับลอตเตอรี่อเมริกาแล้วก็บอกว่าทำไมแจ็คพอตถึงได้ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆนะคะอย่างแรก ก็มีผู้เชี่ยวชาญนะคะที่เกี่ยวข้องกับ ลอตเตอรี่เนี่ยนะคะโจนาธานดีโคเอนค่ะเป็นคนเขียนหนังสือ For a Dollar and a Dream State Lotteries in Modern America เมื่อปี 2022 นะคะเขาบอกกับ AP ว่าย้อนไปในประวัติศาสตร์เนี่ยลอตเตอรี่มีมานานกว่า 4,000 ปีแล้ว
อือฮึ
ตั้งแต่จักรวรรดิโรมันและชนชั้นสูงเขาจะสุ่มเลขรางวัลในช่วงมื้อค่ำและแจกรางวัลตั้งแต่แจกันดินเผาไปจนถึงมอบทาสให้ และในช่วงต้นคริสตทศวรรษที่ 1,400 ลอตเตอรี่ถูกนำมาใช้ในยุโรป เพื่อการระดมทุนด้านการป้องกันเมืองและด้านสาธารณะต่างๆนะคะ แต่ว่าสำหรับในอเมริกานะคะในช่วงอาณานิคม กลุ่มอาณานิคมในอเมริกานะคะเริ่มระดมเงินเพื่อใช้ในการปฏิวัติต่อต้านอังกฤษ โดยโคเอนระบุในหนังสือของเขาว่าประธานาธิบดีโทมัสเจฟเฟอร์สันอนุมัติลอตเตอรี่ว่าเป็นภาษีในเครื่องหมายคำพูดที่บอกว่าที่จ่ายบนความสมัครใจเท่านั้น แล้วสลากกินแบ่งนี้ก็ได้รับความนิยมลดลงในอเมริกาอยู่พักหนึ่งก็ในช่วงคริสตทศวรรษที่ 1800 เขามีความกังวลเรื่องความฉ้อโกง การบริหารจัดการผิดพลาด แล้วก็ผลกระทบกับคนยากจน แต่ในช่วงต้นคริสตทศวรรษที่ 1960 ค่ะ ในอเมริกาก็เปิดให้จำหน่ายสลากอย่างถูกกฎหมาย เพื่อช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนงบประมาณท้องถิ่น โดยไม่ต้องพึ่งพาการขึ้นภาษีนะคะ ซึ่งโคเอนบอกว่าลอตเตอรี่เนี่ยถูกมองว่าเป็นปาฏิหาริย์ด้านงบประมาณ เพราะเป็นโอกาสของรัฐที่จะสร้างรายได้จากสิ่งที่ดูเหมือนหามาได้ง่ายๆเลยก็ว่าได้นะคะ
อืม
ทีนี้ความน่าสนใจคือ Mega Millions นะคะเกิดขึ้นเมื่อปี 1996 ตอนนั้นมีชื่อว่า The Big Game เริ่มต้นแค่ 6 รัฐ ตั้งใจจะเข้ามาแข่งขันกับ Powerball ซึ่งจำหน่ายใน 20 รัฐ รวมถึงกรุงวอชิงตัน ตอนแรกนะคะ รางวัลแรกเริ่มเนี่ยอยู่ที่ 5 ล้านดอลลาร์ แต่ว่าปัจจุบันนี้อยู่ที่ 40 ล้านดอลลาร์เข้าไปแล้วนะคะ แต่เหตุผลที่ว่าทำไมแจ็คพอตถึงใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่ารางวัลแจ็คพอตพันล้านดอลลาร์ครั้งแรกเนี่ยเริ่มต้นเมื่อปี 2016 นะคะ โคเอนบอกว่ารางวัลใหญ่เนี่ยมักได้รับความนิยมในหมู่นักแสวงโชค แม้โอกาสถูกจะน้อยก็ตามนะคะ เพราะว่าพอรางวัลใหญ่ขึ้น สื่อก็เข้าไปทำข่าวมากขึ้น
อืม
ก็เลยดันยอดขายเข้าไปนั่นเองนะคะ ส่วนนอกจากนี้นะคะเขายังบอกว่าการที่ทางการลอตเตอรี่ลดโอกาสถูกรางวัลจากเลขที่สุ่มก็เลยทำให้ถูกยากขึ้น แล้วก็ดันมูลค่ารางวัลให้ขึ้นไปในแต่ละงวดด้วย ย้ำอีกครั้ง โอกาสในการถูกรางวัลใหญ่ของลอตเตอรี่ Mega Millions นะคะก็คือ 1 ใน 302 ล้านค่ะ
ต้องเรียกว่าไม่ง่ายเลยนะครับแล้วก็
ค่ะ
สะท้อนเหมือนกันครับที่คุณนิติการเล่ามาก็คือว่ามันเหมือนทิศทางของสังคมจะไปทางนั้นใช่ไหมครับก็คือ
ใช่
แจ็คพอตใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก็ดึงดูดให้คนไปซื้อเพราะว่าคิดว่าเราอาจจะเป็นหนึ่งใน ผู้โชคดีคนนั้นนะครับแล้วก็สื่อก็เล่นประโคมข่าวให้มันใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ การลงทุนมีความเสี่ยง อันนี้อาจจะไม่ใช่การลงทุนด้วยซ้ำอาจจะเป็นการเสี่ยงโชคซะมากกว่านะคะก็ต้องทำโดยพื้นฐานของความระมัดระวัง
ใช่เป็นการเสี่ยงโชคนะครับ ครับข่าวต่อไปครับยังเป็นเรื่องราวเศรษฐกิจนะครับแต่ว่าขยับจากสหรัฐไปดูที่จีนกันบ้างนะครับรอยเตอร์รายงานหนึ่งในปรากฏการณ์สังคมจีนยุคเศรษฐกิจซบเซาครับคือเกมเดิมพันในชีวิตจริงบนสื่อสังคมออนไลน์ครับคุณนิติการ
ค่ะ
คือรอยเตอร์เขารายงานเรื่องนี้โดยเทียบกับการเปิดตัวซีรีส์ Squid Game ของเกาหลีใต้เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับยังไม่ทันได้ไปดูเหมือนกันนะครับเรื่องนี้
ค่ะ
ครับแต่ว่าเขาเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นในจีนครับที่มีเกมเดิมพันในชีวิตจริงด้วยการควบคุมตนเองนะครับที่แม้ว่าไม่เสี่ยงชีวิตเหมือนในซีรีส์แต่ก็มีแง่มุมที่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เกมดังกล่าวเนี่ยคือการให้คนมาลงเดิมพันเงินประมาณ100กว่าดอลลาร์เพื่อซื้อตั๋วเป็นผู้เข้าร่วมแข่งขันครับโดยจะต้องไปอยู่ในห้องคนเดียวเป็นเวลา30วัน
อืม
แล้วก็ต้องทำตามกติกาที่ผู้จัดแข่งขันนั้นตั้งเอาไว้ครับเช่น ไม่ให้ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าถ้าปวดท้องเข้าห้องน้ำเนี่ยเข้าได้คราวละไม่เกิน15นาที หรือว่า 1วันเนี่ยสามารถปิดนาฬิกาปลุกได้ไม่เกิน2ครั้งนะครับคือทั้งหมดเนี่ยความเคลื่อนไหวในห้องก็จะถูกถ่ายทอดผ่านกล้องวงจรปิดด้วยครับและผู้ชนะในเกมแบบนี้อาจได้รับเงินรางวัลสูงสุดราว1ล้านหยวนเลยนะครับหรือว่าคิดเป็นเงินไทยเกือบ5ล้านบาท
อืม ค่ะ
คือโดยเกมเดิมพันลักษณะนี้เนี่ยมักโฆษณากันในแอปพลิเคชันโตอินนะครับที่เป็นโซเชียลมีเดียที่ทั่วโลกรู้จักกันในชื่อ TikTok แล้วก็เป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีเสียงวิจารณ์จากผู้เล่นหลายคนที่ซื้อตั๋วเข้าไปเล่นแล้วแล้วก็แพ้ไปตั้งแต่วันแรกๆเลยนะครับจนต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเพราะว่ามองว่ากติกานั้นไม่เป็นธรรมก็เลยมาเรียกร้องกันนะครับ
อืม อ๋อ
ตัวอย่างหนึ่งครับก็คือเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาศาลมณฑลซานตงทางตะวันออกของจีนนั้นพิพากษาให้ผู้จัดแข่งขันคืนเงินค่าสมัครจำนวน 5,400 หยวนหรือว่าราว 25,000 บาทให้กับชายแซ่ซุนที่ไปฟ้องร้องนะครับหลังจากแพ้การแข่งขันชิงเงินรางวัล 250,000 หยวนครับ ซุนนั้นลงแข่งขันให้อยู่ในห้อง 30 วันโดยมีกติกาห้ามสูบบุหรี่ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ห้ามใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รวมถึงห้ามติดต่อคนอื่นที่อยู่นอกห้องแหมนึกถึงการล็อกดาวน์ช่วงหนึ่งเหมือนกันนะครับ
อืม
ก่อนที่จะแพ้ไปในวันที่3นะครับก็คือเริ่มไป3วันก็ร่วงนะครับโดยผู้จัดให้เหตุผลว่าซุนนั้นเอาหมอนมาปิดหน้าซึ่งผิดกติกาที่ห้ามให้ผู้เล่นปิดบังใบหน้าตัวเองครับ
อ๋อ
พอเรื่องนี้เขาเห็นว่าไม่แฟร์ก็เลยไปฟ้องร้องจนได้ค่าสมัครคืนมานั่นเองนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นอันนี้เป็นเรื่องราวของเกมเดิมพันบนโลกโซเชียลมีเดียในช่วงที่สภาพเศรษฐกิจจีนนั้นอยู่ในภาวะซบเซาและคนก็เป็นหนี้เยอะแต่ว่าคู่ขนานกันไปครับ นอกจากเกมเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในสังคมจีนก็คือการเกิดขึ้นของกลุ่มคนที่อ้างว่าสามารถประนอมหนี้หรือว่าช่วยเหลือปรับปรุงประวัติเครดิตของประชาชนได้นะครับ
อันนี้น่ากลัวขึ้น
อันนี้น่ากลัวนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็มีการโฆษณากันผ่านอินเทอร์เน็ตผ่านใบปลิวหรือว่าโทรศัพท์เช่นกันนะครับโดยกลุ่มคนเหล่านี้อ้างว่าสามารถหาเงินกู้ก้อนใหม่มาให้ได้หรือว่าให้บริการเงินทุนเป็นการชั่วคราวได้แต่ว่าเก็บค่าบริการสูงสุดถึง 12% ของยอดเงินกู้นะครับอันนี้อ้างอิงตามสื่อ
อืม
Business Daily ที่ทางการจีนให้การสนับสนุน โดยหน่วยงานกำกับดูแลการเงินแห่งชาติหรือว่า NFRA นั้นก็เตือนประชาชนเมื่อวันอังคารครับว่าไม่ให้หลงเชื่อคนกลุ่มนี้รวมถึงกลุ่มที่อ้างว่าสามารถช่วยแก้ไขคะแนนเครดิตได้หรือว่าติดเครดิตบูโรอะไรประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าคนกลุ่มนี้อาจนำข้อมูลส่วนตัวไปขายต่อครับ ทางหน่วยงานด้านพื้นที่ไซเบอร์ของจีนที่กำกับดูแลอินเทอร์เน็ตในประเทศรวมถึงบริษัท ByteDance ที่เป็นเจ้าของแอปโตอินนั้นไม่ได้ตอบคำขอความเห็นของรอยเตอร์นะครับแต่ทางนี้ทั้งนั้นข้อมูลของธนาคารกลางจีนเมื่อเดือนพฤศจิกายนก็ระบุว่าหนี้ครัวเรือนใหญ่ในประเทศหนี้ครัวเรือนในประเทศนั้นมีมูลค่าอยู่ที่82ล้านล้านหยวนนะครับ
ก็เลยเป็นประเด็นที่ว่าทำไมคนจีนถึงได้ไป ให้ความสนใจกับเกมเหล่านั้นหรือว่าตกไปเป็นเหยื่อของกลุ่มที่มิจฉาชีพที่พยายามที่จะ
ครับ
ออกมาบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยประนอมหนี้ให้ซึ่งในความเป็นจริงก็คือไม่มีขึ้นนั้นไม่มีในความเป็นจริงนั่นเองนะคะก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจในจีนนะคะแล้วก็อิงกับ Squid Game แต่ฟังดูแล้วมันคล้ายๆกับเกมท่อนแรกเนี่ยเหมือนเกมปลดหนี้ซะมากกว่านะคุณ
อืม เนาะใช่ไหมครับ <chuckles>
แต่เราก็จ่ายเงินเข้าไปสมัครเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นประเด็นที่ย้อนแย้งเหมือนกันว่าตกลงเราจะปลดหนี้หรือว่าเราจะไปสร้างหนี้เพิ่มขึ้นหรือเปล่า
เอาเงินซื้อโอกาสเรียกว่าอย่างนั้นนะ
นั่นน่ะสินะเอาละค่ะมาส่งท้ายกันวันนี้นะคะก็ไม่พ้นจากธีมสัตว์โลกน่ารักปิดท้ายสุดสัปดาห์กับ VOA Thai กันให้อิ่มเอมใจกันนะคะก็คือดาวฮิปโปแคระดวงใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าสวนสัตว์ในรัฐเวอร์จิเนียค่ะอวดโฉมฮิปโปแคระตัวใหม่ที่เพิ่งลืมตาดูโลกได้เมื่อต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะคะดูความน่ารักของน้องฮิปโปแคระตัวนี้ได้นะคะทางสตรีมมิ่งของเราทางเว็บไซต์
อืม <chuckles> อือฮึ
voathai.com นะคะทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะคะ หน้าตาน่ารักน่าชังตัวกำลังกลมๆแล้วก็มีเมือกๆนะคะแล้วก็หูแบบกระพือได้
นุ่มนิ่ม เมือก อา
ก็ดูคลับคล้ายคลับคลาเหมือนกับหมูเด้งแต่ว่าเป็นสาขาอเมริกานะคะทางสวนสัตว์เมโทรริชมอนด์ซูในรัฐเวอร์จิเนียบอกว่าฮิปโปแคระเพศเมียเป็นฮิปโปแคระตัวที่3ของคุณพ่อคุณแม่ฮิปโปแคระไอริสคอวินเขา ให้กำเนิดฮิปโปแคระเพศเมีย3ใบเถามาแล้วนี่เป็นตัวที่ 3นะคะโดยไอริสตั้งท้องได้7เดือนแล้วก็คลอดฮิปโปแคระตัวนี้ในน้ำ
อือฮึ
keeper ของครอบครัวฮิปโปนี้นะคะก็บอกว่าโดยธรรมชาติฮิปโปโดยปกติจะคลอดลูกในน้ำค่ะแต่ฮิปโปแคระจะคลอดลูกทั้งบนบกและในน้ำได้และยิ่งไปกว่านั้น มีผู้มาเยือนสวนสัตว์ได้อยู่ในช่วงเวลาสำคัญที่ฮิปโปตัวนี้คลอดออกมาเมื่อเวลา 16:50 น.ของวันที่ 9 ธันวาคมด้วยนะคะตาแป๋วมากเลยตอนนี้ค่ะทางสวนสัตว์ยังไม่ได้ตั้งชื่อฮิปโปแคระที่มีน้ำหนัก
อืม
15 ปอนด์ในช่วงเวลาที่เข้ารับการตรวจสุขภาพเมื่อมีอายุได้ 5 วันนะคะโดยฮิปโปแคระตัวเต็มวัยจะสามารถน้ำหนักถึง 600 ปอนด์ทีเดียวคุณเทียมยุทธ
อือฮึ
และฮิปโปแคระโดยธรรมชาติเขาจะอยู่ตามหนองน้ำและแม่น้ำในแอฟริกาค่ะและปัจจุบันก็มีสัตว์ชนิดนี้เหลือเพียงไม่ถึง 2,500 ตัวที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติอ้างอิงจากข้อมูลของทางสวนสัตว์นะคะ
ครับ อืม
ก็ไม่แน่ว่าถ้าใครมีโอกาสได้ไปถ้าเกิดเขามีการให้โหวตการตั้งชื่อเหมือนกับบ้านเราเนาะ
อืม ครับ
อาจจะมีตระกูลหมูไปโผล่อยู่ในสวนสัตว์ในเวอร์จิเนียก็เป็นได้นะคะก็เป็นความน่ารักส่งท้ายกันวันนี้นะคะกับสุดสัปดาห์กับ
อืม
VOA ค่ะวันนี้ดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณและคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับและที่จบไปเป็นรายการจาก VOA ภาคภาษาไทย รายงานสดส่งตรงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารจากทั่วโลกได้ในทุกที่ทุกเวลาที่เว็บไซต์ voathai.com รวมถึงทุกช่องทางในโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube Twitter และ Instagram เริ่มต้นวันด้วยการอัปเดตข่าวสารจากทั่วโลก ผ่านรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทย และสุดสัปดาห์กับ VOA ทั้งยังเรียนรู้เรื่องราวทางวัฒนธรรมและไลฟ์สไตล์ผ่านรายการภาษาอังกฤษแบบอเมริกันของเรา ติดตามความเคลื่อนไหวในประเทศสหรัฐ การเมืองอเมริกัน พร้อมเข้าใจที่มาที่ไปของเหตุการณ์สำคัญ รวมถึงข่าวต่างประเทศจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ นอกจากนี้ VOA ยังมีบทสัมภาษณ์และคอนเทนต์แบบ Exclusive จากบุคคลที่น่าสนใจหลากหลายวงการ และยังมีเรื่องราวของคนไทยในประเทศสหรัฐอีกด้วย